อย่าลืมกดติดตามและก็กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้อยู่กับผมชัยนครน่าน ร้านพระบ้านพระบูชา คลิปนี้เป็นคลิปเปิดแบ่งปัน พระปิดตาหลังเสือรุ่นแรก รุ่นพยัคฆ์ทักษิณ หลวงพ่อประสูติปิยธัมโม วัดในเตาจังหวัดตรัง คลิปก่อนหน้านี้เราเป็นคลิปเปิดสั่งจองไปแล้วนะครับ รายละเอียดการปลุกเสกแจ้งไว้ที่คลิปเปิดสั่งจองแล้ว ปลุกเสกสามวาระนะครับ รุ่นนี้ วาระแรกจะเป็น หลวงปู่ฟั่นนะครับ แล้วก็วาระที่สองเป็นหลวงปู่มหาศิลา วาระที่สามเป็นหลวงพ่อประสูตินะครับ รายการแจกทานหรือว่าแจกในพิธีน่ะเขาแถมมาแค่ หนึ่งองค์ ขอสงวนสิทธิ์ไว้ให้ลูกค้า ที่เขาจองรายการแถมยกลังนะครับ ก็คือมีลูกค้าท่านหนึ่ง เหมานะครับ แถมยกลังสี่องค์ แล้วก็ รายการลุ้นอีกห้าองค์นะครับ เนื่องจากว่ามีแค่องค์เดียว ขอสงวนสิทธิ์มาให้ ลูกค้าที่เขาจองนะครับ เหมาแถมยกลังไปนะครับ อันนี้ผมจะแถมให้ คนที่เขาจอง แถมยกลังไปนะครับ ทั้งสี่องค์ แล้วก็รายการลุ้นอีกห้าองค์ เพราะว่ามีแค่องค์เดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดลังเพื่อคละเนื้อกันเลยนะครับ ในหนึ่งลังมีจำนวนหนึ่งร้อยลุ้นนะครับ มีให้ลุ้น หนึ่งร้อยรายการ หนึ่งร้อยรายการนะครับ ก็คือใครบูชาสามลุ้นก็จะไม่ซ้ำกันเลย บูชาห้าลุ้นก็ไม่ซ้ำกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแถมยกลังก่อนนะครับ แถมยกลังเขามีอยู่สี่องค์ สี่องค์นี้นะครับแถมยกลังนะ่ะ มีลูกค้าเขาจองไว้หมดแล้วนะครับ สี่องค์นี้ มีลูกค้าที่จองเหมาไว้แล้วนะครับ สี่องค์ จะได้แถม รายการแจกทานอันนี้ไปอีกหนึ่งองค์นะครับ เพราะว่าเขาจองสี่องค์นี้ แล้วก็จองอีกห้าลุ้นนะครับ ส่วนอันนี้กล่องกำมะหยี่สีฟ้านี้ยังไม่มีคนจองนะครับ เพราะว่า เป็นรายการพิเศษนะครับ ถ้าใครต้องการกล่องกำมะหยี่สีฟ้า กล่องนี้นะครับ เปิดอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท คนที่เคยบูชาก็จะรู้อยู่แล้วนะครับกล่องพิเศษเนี่ย เขาทำมาพิเศษอยู่แล้วนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับถ้าใครต้องการองค์นี้มีแค่องค์เดียว อันนี้ก็จะ คละกันเลยนะครับ เราเปิดให้บูชากันอยู่ที่รุ่นละสองร้อยห้าสิบบาทถ้าใครเอาสามรุ่นคิดเจ็ดร้อยบาท ถ้าใครบูชาห้ารุ่น หนึ่งพันบาทจัดส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ เก็บปลายทางไม่มีบวกเพิ่ม ใครสะดวกโอนก็โอนก่อนได้นะครับใครไม่สะดวกก็เก็บปลายทางได้ เอาที่สะดวกนะครับ ถือว่าเป็นเกจิสายใต้ที่มาแรงที่สุดณขณะนี้นะหลวงพ่อประสูติปิยธรรมโมวัดในเตานะครับ กระแสท่านค่อนข้างแรงนะครับ สายใต้ตรงนี้มาแรงสุดก็จะเป็นหลวงพ่อประสูติปิยธรรมโม เดี๋ยวเราจะเปิดให้ชมเป็นตัวอย่างสักสองลุ้นนะครับ เป็นตัวอย่างสองลุ้น สุ่ม ให้ดูหนึ่งลุ้นนะครับอ่าลุ้นนี้ก่อน องค์แรกก็สวยเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตอนท้ายคลิปนะ รายละเอียด หนึ่งลุ้น ลุ้นที่สอง เอาไหนดีอันนี้ละกัน ลุ้นที่สอง สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราดูรายละเอียดตอนท้ายคลิปนะครับ สุ่มให้ดูสองรุ่น เดี๋ยวขออนุญาตติดเบอร์ก่อนนะครับ ติดเบอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่เลือกเบอร์ไว้ก็จะจัดส่งให้ตามเบอร์ที่เลือกครับ สำหรับลูกค้าที่ไม่ได้เลือกเบอร์นะครับผมจับสุ่มให้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายการที่เราสุ่มกันมานะครับสองลุ้นนะครับ กล่องจะเขียนว่า พยัคฆ์ทักษิณพระปิตามหาอุด หลวงพ่อประสูติปิยธัมโมวัดในเตาจังหวัดตรังเป็นกล่องทึบสีแดงแบบนี้เลยนะครับ รายการที่สามสิบเนื้อมหาเทพราชสีห์สยบไพรีองค์แดง แผ่นทองฝังเพชรแดงกำไล สามเค เต็มสูตรป้ายเฮงตะกรุดทองสีดอก สวยแบบนี้เลยนะครับ เป็นเนื้อมหาเทพราชสีห์สยบไพรี องค์เป็นองค์สีแดงนะตัวองค์พระปิตานะองค์สีแดง แผ่นทองมีแผ่นทองตรง ตรงท้องนะครับ แผ่นทองฝังเพชรแดง ฝังเพชรสีแดง กำไลเป็นกำไล สามเค นะครับ กำไลตรงมือนะ กำไล สามเค มีป้ายเฮงด้วยนะครับ เฮงเฮงเฮง ป้ายเฮง แล้วก็ตะกรุดทองสี่ดอกตะกรุดทองอยู่ข้างล่างนะสี่ดอก สวยงามมากนะครับ อันนี้คือด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านหลัง ข้างบนจะเขียนว่าพยัคฆ์ทักษิณนะเป็นชื่อรุ่น ตรงกลางก็เป็นรูปพญาเสือโคร่ง กำลังคำรามหรือตะปบอยู่นะครับ ข้างล่างมีเขียนหลวงพ่อประสูติปิยธัมโมวัดในเตาจังหวัดตรัง ต่อโค้ดโคตรเทพเลขโค้ดหนึ่งสี่ สวยมาก ปิดตาหลังเสือ อันนี้คือด้านหลัง ด้านข้าง ถ้าใครอยากได้องค์นี้นะครับ เราแบ่งปันกันไปนะครับองค์นี้ อยู่ที่สามร้อยบาทนะครับ ใครอยากได้ตัวอย่างองค์นี้นะสามร้อยบาท ราคาเบาๆนะครับ สามร้อยบาท เดี๋ยวเรามาดูอีกองค์กัน อันนี้เป็นรายการ สิบเอ็ด Masterpiece พยัคฆ์คำรามองค์ดำ โรยว่าน มือทอง ตะกรุดทองคำหนึ่งดอก ตะกรุดทองสี่ดอก สะดือเม็ดทอง ป้ายเฮง ป้ายรวยยัน จีวร กำไลทองเต็มสูตร องค์นี้เราบอกว่าสวยมาก เป็นรายการ Masterpiece นะครับ รายการ Masterpiece พยัคฆ์คำราม ตัวองค์พระเนี่ย องค์พระปิดตาจะเป็นสีดำ องค์ดำ โรยว่าน องค์ดำโรยว่าน มือเป็นมือทอง ตรงมือนะครับ มือทอง ตะกรุดทองคำหนึ่งดอก ตะกรุดทองคำหนึ่งดอก อยู่ตรงกลางนะ ตะกรุดทองคำหนึ่งดอกเนี่ย ตะกรุดทองคำหนึ่งดอก แล้วก็ตะกรุดทองสี่ดอก ตะกรุดทองสี่ดอก ตะกรุดทองคำจะเป็นตะกรุดตรงกลางนะ ทองคำหนึ่งดอก ตะกรุดทองสี่ดอก สะดือเป็นสะดือเม็ดทอง เป็นเม็ดทองอยู่นะ สะดือ มีป้ายเฮงนะครับ ป้ายเฮงอยู่ด้านซ้าย ป้ายรวยยัน ป้ายรวยยันอยู่ด้านขวา แล้วก็มีจีวรนะครับ มีจีวรอยู่ กำไลทอง ตรงมือมีกำไลทองอยู่นะครับ กำไลทองเต็มสูตร สวยงามมากนะครับ อันนี้คือด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ปั๊ม ปฐมฤกษ์ เลขโค้ด เก้าเก้าเก้า ตองเก้านะ เลขโค้ดตองเก้านะครับ เก้าเก้าเก้า เลขเก้าสามตัว ด้านข้าง ขอบล่าง ถ้าใครอยากได้ตัวอย่างองค์นี้นะ แบ่งกันไปราคาเบาๆ สี่ร้อยบาทนะครับ ให้ สี่ร้อยบาทนะ องค์นี้ ถ้าใครอยากได้ ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ หรือว่า ไลน์ ไอ ดี เป็น ไลน์ แอด แอท พี บี พี บี สี่ สอง แปด เก้า แอท พี บี พี บี สี่ สอง แปด เก้า ถ้าใครแอด ไลน์ แอดไม่เป็นให้สแกน คิว อาร์ Code ตัวหน้าจอนี้ พอสแกน คิว อาร์ Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ ไลน์ แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง ไลน์ แอดได้เลยง่ายนิดเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ